Khunpon play and learn together. สวัสดีค่ะวันนี้เราจะพารีวิวการจับโปเกมอนนะคะ
ตอนนี้ขุนพลอยู่ที่ไหนครับ
ที่เดอะมอลล์ค่ะ ไม่รู้ว่ามีฮีโร่หรือเปล่า
เดอะมอลล์เนาะมีภารกิจอะไรนะ
มีภารกิจต้องไปจับโปเกมอนให้ได้เขาถึงจะส่งพัสดุมาให้ เป็นโปเกมอนหนึ่งร้อยตัว
เหรอ โอ้ สุดยอดมากเลยครับ อ่า เดี๋ยวเราไปจับโปเกมอนกันเลย อันนี้คือกำลังทำอะไรอยู่
กำลัง
กำลัง นี่กำลังจะจับหนู
มีไฟด้วยอุ้ย
หนู
หนู หนูฟันเหยิน
ปิด
อันนี้เป็นมือพ่อนะครับ
ปิดดีกว่า
อ้าวไม่จับแล้วเหรอ
ปิด อ่ะปิดแบบนี้อ่ะคนจับไหม
อ่ะ คนจะจับไหม
ไม่มันจะไม่ถึง
อ่ะเดี๋ยวนะอย่าเพิ่งนะ บอลมันค้าง
เดี๋ยวพลจะโชว์การจับหนูนะครับ ตุ่ม ว้าย ทีเดียวเลย สุดยอดมันจะกระเด็นออกมาอีกไหม
ไปดูนะ ตัวนี้ ซี พี น้อย
ซี พีน้อยเรียบร้อยครั้งเดียวจบ
เรียบร้อย
โอ้โห เทพจริง เพราะว่ามันพลังน้อยใช่ไหม
ปิ้ว
มันมาแล้
พลังแค่
เพิ่งจับ
ว
หนึ่ง
ครั้งแรกครับ
โอ้ยฟันเหยิน จับครั้งแรกของคนเลย
ก็เลย
ฮ่าฮ่าเยี่ยมมาก เดี๋ยว เดี๋ยวไปลงหนังกันต่อ เลยแล้วมีอะไรเยอะแยะ
level up เลยนั่น
อ้าว level up แล้ว
level up เลย
ถึงเลเวลสามแล้วนะครับ อะไรเต็มเลยวงๆนะเนี่ย
อ๋อ
อันนี้คือเสาใช่ไหมที่หมุนๆน่ะ
เสาไม่ถึงต้องไป
อ่ะป่ะป่ะ
อ่ะไปต่อ
ได้อีกแล้ว มาอีกแล้ว โปเกมอนมาอีกแล้ว
แย่แล้ว
เอาเอาจัดการเลยลูกนี่
เอาตรงนู้นลูกจัดการเลย โย่ เฮ้ยครั้งเดียวอีกแล้วอ่ะ
อีกแล้ว
สุดยอดเลย
อ้าว
โอ้คุณคนเย่ๆเลยเย
เย้ จับ้ได้สองตัวเลยนะค
ที่เดอะ
โอเค
ะ
มอลล์จับได้สองตัวแล้วเยี่ยมมาก อ้าว ตอนนี้ก็มาอยู่โรงหนังอีกแล้วนะครับ
มาน้ำ อุ้ย เอาจัดการ
ไหนเป็นยังไงบ้าง
มาน้ำหยุดเดี๋ยวนี้นะ
ม้าน้ำเหรอ
เก็บบอลก่อนโอเคเอาใหม่
โอ้ยสะท้อน
โอ้เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เฮ้ย โย่
ไม่ถึง
ไม่ถึงเลย
ไม่โยนแรงอีกนิดนึง
อีกนิดนึง อีกนิดนึง โอ้
โอเค
ตัวนี้จัดการได้ยากมาก
เยี่ยม nice
เย้ กระดุ้งกระดุ้งมันจะบุนออกมาไหมลูก แล้วไหนบอกมันมีเสามีอะไรเต็มเลย
กดไปแล้วเดี๋ยวรอ
เอาเหรอ
รอบหน้าให้คนกด
ได้ได้
นี่มัน
นี่ เป็นม้าน้ำกี่พลัง
มาตัวใหม่เลย
พลังเท่าไหร่ เขาเรียกเท่าไหร่ ซี พี ใช่ไหม
ซี พี ห้าสิบสาม
ห้าสิบสามเอง
อี จี วี The Mall โคราช
เราเจอเสาที่ อี จี วี The Mall แล้ว
อ่ะให้บอลจิ้มนะอ่ะจิ้มเลย
เสามันจะขึ้นเป็นสีฟ้าฟ้า
จิ้ม
ไหนขอถ่ายใกล้ๆสิ เอาเลย
อุ๊ยนี่นี่นี่จิ้มจิ้มจิ๊บ
<laughs> อุ้ยมันก็จะหมุนเหรอ
เสาขึ้นมาแล้ว คนก็จะหมุนต้องปั่นไง
อันนี้เป็นสัญลักษณ์ อี จี วี ใช่ไหม
ใช่
ว้าว ได้กี่ลูก
โอ๊ยได้เลย นับที่กี่ลูกนะ
ได้กี่ลูกครับ
หนึ่งสองสามสาม
หนึ่งสอง เอ๊ะได้สามลูก
มีแค่สามลูกเองอ่ะ แต่ละเสามันมีเท่ากันไหม
อืม ไม่เท่าครับ
เหรอ
มันก็เปลี่ยนไปเรื่อย
บางเสามีเป็นสิบไหม
ไม่ถึง
แล้วไหนยิมอะไรที่เขาบอกมีไหม
ห้า นี่ไงยิม
มันอยู่ตรงไหนอะ
ยิม
อยู่ตรง
ยิม
วินเอ้ยไม่ใช่ตรงท่ารถ โดยสาร
ว้าย สีอะไรคลองอยู่
เดอะมอลล์วอเตอร์ฟอลน้ำตก
อ๋อ อยู่ตรงหน้าน้ำตกนี่เอง
ใช่
แต่เราไม่ไปละ
คนจะไปยึดยิม
โอ้โหมันจะไปยึดยิมเลยเหรอ
ไปยึดยิม อะไรนะ ขุนพลพูดใหม่สิลูก
ยึดยิม
ขุนพลจะไปยึดยิม ยึดเป็นด้วย
เพื่อมาเป็นของตัวเอง
โอ
นี่ ขุนพล้อยู่สีอะไรครับ
คนอยู่สีแดง
สีแดงครับ
อ๋อ
คนยึดยิมสีแดง
เขาบอกว่าไม่ให้เด็กเล่นนะ จริงๆอะ
อืม
ถ้าเล่นต้องอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองนะคะ
ครับ
ขุนพลก็ยิงเป็นแค่นี้เลยนะ
โอเค ครับ
อ่ะ ทีนี้เราจะไปยึดยิมเหรอ
ยึดยิมแหละ
โอเค
อยู่ใต้
ต้องเลเวลห้าก่อนถึงจะเข้ายิมได้
ไป อ้าวเหรอ โอ้ ขุนพลเพิ่งเริ่มเล่น
เล่นเอง
ถ้างั้นเราก็ up level ไปเรื่อยๆดีไหมครับลูก
ดีครับ
อ่า พาเที่ยวเดอะมอลล์
อ่า
อ่า นี่ก็คือเดอะมอลล์
แลนมา
โคราชนะคะ
นะคะ
พี่ๆที่สงสัยว่าขุนพลมันอยู่จังหวัดไหนก็นี่เลย
แลนมา
โคราช ขุนพลเป็นหลานย่าโมนะคะ
แลนมาจาก
นี่พามาเที่ยว
ตรงนะเร่งเอาจัดการ
เจอหนูฟันเหยินอีกแล้ว ปึ๊บ
โอ๊ย
โอ้ย
โอ๊ยเลี้ยวเลี้ยวไปตรงเก็บบอลก่อน โอ๊ยมันหลบได้
<laughs> เอาบอลปาหัวมาเลยเหรอ
อ่ะทำไม
เย้
โอเค
เออว่ะก็ชา
ก็ชา
ค่ะ
ตอนนี้ได้หนูสองตัวแล้วนะคะ ผ่านกันไม่ถึงห้านาทีเลย ฟู้ดคอร์ทนะคะของ เดอะมอลล์นะคะ ตอนนี้กำลังลงบันไดเลื่อนกัน นี่น้องขุนพลขอเข้าร้าน ซี เอ็ด Book ก่อนนะคะ เพราะว่าขุนพลสะสมหนังสืออยู่ อยู่เรื่องอยู่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อยู่ประเภทนึงอ่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะว่าที่นี่จะมีหรือเปล่า ไหนอ่ะ ไหนไหนพลครับเล่มไหนที่พล
นี่ค่ะสีม่วงค่ะ
อ้าวนี่ยังขาดสีม่วง
สีม่วง
อ่ามาทีนี้เรามาดูกันนะ
เนี่ยนี่ครับที่มันสะสมครับ
อ๋ออ๋ออ่ะให้พลพลบอกว่าให้ดูนี้ก่อนนะ ที่พลสะสมนั้นก็คือ นี่เป็นหนังสือแบบนี้นะคะเกี่ยวกับยานพาหนะ
อันแรกเลย อันแรก อันที่สอง
ยานพาหนะกับภารกิจแสนสนุกนะคะเสริมสร้างอีคิว
แล้วก็มาอันที่สามอันที่สี่แล้วก็มาอัน
ด้วย ลิกกี้คุณตำรวจแล้วก็พวกไฟลี่ ก็จะเป็นสอนเด็กๆได้ด้วย อันนี้ก็มีเฮลิคอปเตอร์ ก็จะมีชื่อนะ ขุนพลตอนนี้สะสมครบแล้วนะคะ เล่มสีม่วง เป็นเล่มสุดท้าย มีทั้งหมด มีทั้งหมดกี่สีนะลูกกี่เล่ม ห้าเล่มเหรอ ห้าแบบใช่ไหม
เหลือ ฟ้า
นี่ยังมีอย่างอื่นอีกนะ
ชมพู เขียว เหลือง
อ่า แล้วเล่มสุดท้ายของพลคือ เรื่องอะไรครับ พี่อะไรไหนดูสิ พี่ตัวสุดท้ายชื่ออะไร
ชื่ออะไรเนี่ยชื่ออะไร
จัมโบ้คุณเครื่องบินล่าเริงกับโจอี้
เจ้าอี
ยอดเฮลิคอปเตอร์กู้ภัยด้วยนะ
กู้ภัยแล้วทหาร
จะเหมือนดัสตี้หรือเปล่า เป็นเฮลิคอปเตอร์อ่ะ เอาอะไรเพิ่มอีกไหม เดี๋ยวสะสมสติกเกอร์แล้วก็สะสมเงินก่อนนะครับ
น้องไปถือดีๆเดี๋ยวเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันขาดถือดีๆครับ
ถือดีๆนะครับ
แค่เดี๋ยวเรามาอ่านกัน
ราคาเท่าไหร่เนี่ยขอดูราคาหน่อยข้างหลัง
แปดสิบเก้า
นี่ภาพสีสวยด้วยนะ ถ้าเกิดน้องๆคนไหนชอบเกี่ยวกับยานพาหนะซื้อไปอ่านนะ เข้าใจง่ายแล้วก็สนุกด้วย
อะไรอ่ะ อันนี้หน้าแบบนี้อ่ะแม่
ราคาประมาณเจ็ดสิบเก้าหรือแปดสิบเก้านี่แหละ
แม่
เป็นต่อไงลูก เป็นรูปภาพต่อกัน มันจะเป็นแบบเน้นการช่วยเหลือกันนะคะ หนังสือพวกนี้เนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปจ่ายตังค์กันเลยดีกว่าเนาะ เนี่ย <laughs> น้องกระทืบเท้าตามพี่พลแล้วลูก ดูสิครับ ตอนนี้เราก็เจอคุณพ่อแล้วนะคะ แล้วเราก็กำลังจะมารีวิวการจับโปเกมอนที่แลนด์มาร์คของโคราชนะครับ ย่าโมของเรานี่เองนะ ตอนนี้กำลังสลับ ไอ ดี นะคะ ให้เป็นของน้องขุนพลนะคะ โอ้หน้าจอขาวจั๊วเลย มองไม่ค่อยชัดนะ ขุนพลไปไหนแล้วล่ะ เตรียมพร้อมยัง อ่า เอาพ่อจับไปก่อนก็ได้นะคะ ตอนนี้ ตอนนี้ที่ย่าโมเป็นยังไงบ้างคะพ่อ เยอะไหม
เพียบเลย
โปเกมอนแล้วมีตัวแบบเด็ดๆไหมครับ
โปเกม ยังไม่เห็นเลยนะครับ
เนาะ มียิมไหม
มียิมอยู่สีแดงกำลังยึดอยู่
สีแดงกำลังยึดพ่ออยู่สีแดงนะคะ
ก็อยู่สีแดง
แล้วพ่อยึดได้สักยิมยัง
วันนี้ยังเพราะว่า ยังไม่ได้เล่นเลย
วันนี้ยังไม่ได้เล่นนะคะ เพิ่งมาเล่นกันตอนนี้เกิดที่เดอะมอลล์แล้วก็ที่ย่าโมนะคะ โอ้โห เต็มเลยเสาเพียบไหมคะ
เสาเยอะมากเลย
อ๋อ อันนี้อยู่ฝั่งนู้นน่ะ ตัวคนเล่นรีวีข้าวสารเนี่ย
นี่ยิมสีแดงดูเสาดูเสา
โอ้โหโอ้โห อะไรเป็นอะไรบ้างนะเนี่ย น้องขุนพล
เต็มเลย
ขุนพลก็กำลังสนุกสนานนะคะ ตอนแรกบอกว่าจะมา ขอรีวิวการจับโปเกมอนนะคะ ตอนนี้พอเจอร้านกว้างๆก็วิ่งใหญ่เลย วิ่งไปนู่นแล้ว บรรยากาศดีสุดๆน่ะ มาแล้วมาแล้วแฟดของเรานะคะ The Flash The Flash เหนื่อยยัง จะมาจับโปเกมอนยังครับ นี่นะคะ ไปใกล้ๆตรงนู้นนู่นมีเต้น cover ด้วยนะ อันเนี้ยที่เขาเล่นกันเขาเรียกว่าสเก็ตบอร์ดหรือโรลเลอร์เบลดนะ
โรลเลอร์เบด
โรลเลอร์เบลด
สเก็ตบอร์ดมันแบนๆอ่ะ
อือฮึ อ่านะดูแฟดของเรานะคะ วิ่งไม่หยุดสงสัยจะ ได้มาจับไหมเนี่ย
ไม่ได้จับ ก็สลับกัน
เหรอเขาสลับกลับเป็นไอดีพ่อเหรอ
ยัง จะได้ไปตียิมเฉยจะไปช่วย
จะไปช่วยใคร
ช่วยสีแดง
แล้วในนี้มีสีแดงเหรอ
นี่ไงยิมสีแดงอยู่
ยิมสีแดงอยู่แล้วเราก็เข้าไปเหรอ อันนี้เป็นของ
แต่นี้ยังตีไม่ได้ยังเข้าไม่ได้เพราะเลเวลต้องเลเวลห้าก่อน
อ๋อ นี่ของขุนพลเพิ่งเลเวลสาม
ใช่
โอเค อ่า ถ้าเกิดใครอยู่โคราชนะ ก็มานี่เลย ย่าโมเลยนะคะ บรรยากาศดี แล้วก็มีโปเกมอนเยอะใช่ไหม แล้วก็มีอันนู้นอันนี้เยอะแยะมากมายนะคะ
ใช่ครับ
ไหน The Flash เดี๋ยวถ่าย The Flash กันนะคะ เขาเขาชอบเป็น The Flash ไม่มาแล้วไม่สนใจแล้วนะคะ วิ่งประมาณหนึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ย ข้าวน่าจะย่อยละ
กลับไปซื้อ
เออ
เบเซเว่น
แฟด ไปกระทืบเท้า เป็นไดโนเสาร์ สงสัยการรีวิวการจับโปเกมอนในวันนี้ก็คงจะต้อง จบลงก่อนนะคะ เพราะว่า The Flash ไม่มารีวิวแล้วนะคะ The Flash ปล่อยพลังแล้ว อ๋อแล้วพ่อบอกว่าอีกที่หนึ่งที่มันเยอะคือพับศาลพระพรหมใช่ไหม ศาลพระพรหมอยู่ใกล้ๆกับสถานีดับเพลิงอ่ะ อ่านะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงแค่นี้ก่อนละกันนะคะ จบไปกับ The Flash เห็นไหมแปลงร่างอย่างเลย เป็น The Flash นะ แต่ว่าใส่ชุดซูเปอร์แมนนะครับ แล้วติดตามคลิปน้องขุนพลนะครับ อ่า กันเรื่อยๆนะ ต่อไปจะเป็นคลิปอะไรเดี๋ยวเรามาลองลองชมแล้วก็ลองติดตามกัน ขอบคุณมากสำหรับ อ่า ความรักความเอ็นดูนะคะแล้วเจอกันคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ
แม่หนังสืออยู่ไหนมันจะเอามาอ่าน
หรอ เหนื่อยยัง นี่แม่ <laughs> เหงื่อโซกเลยดูสิคะพี่ๆ โอ้โห ได้ออกกำลังกายนะ เป็นยังไงมั่ง สนุกไหมคะ จับโปเกมอนได้กี่ตัว ฮะ ไม่ได้เลยสักตัว โอเค
ไม่รู้
ไม่รู้
คือไม่รู้ว่าได้กี่ตัวแต่ไม่ใช่ไม่ได้นะคือไม่รู้ได้กี่ตัว
<laughs> เนี่ย อ๋อ โอเค อ่ะ
ไม่รู้ว่านับเลข
โอเคครับ แล้วแม่จะจบแล้วนะ บ๊ายบาย
อย่าลืมกด subscribe ให้ขุนพลด้วยนะคะ สวัสดีครับ